เราอย่าลืมไปว่าทุกครั้งเวลาเราจะเล่นแสงเงาเนี่ยนักศึกษาเข้าใจอยู่ใช่ไหมครับ มันเล่นยากเวลาเราเลือก brush มาแล้วก็ทาสีเลยอ่ะมันยากไหม เพราะนักศึกษาเห็นไหมครับว่าความเข้มเขาต่างกันถูกไหมครับเฮ้ยเวลาไล่เราไล่ยาก Photoshop เขาก็เลยคิดว่าควรมีเครื่องมือมาให้หนึ่งตัวนะครับเครื่องมือตัวนี้เราเรียกว่าอะไรอ่ะมาดูกัน เดี๋ยวเดี๋ยวโทษที Color Replace อยู่ในอะไรครับ Brush อ่าเลือกหรือยังครับ เลือกยัง เลือกแล้วแอปเปิลสีอะไรดี
เลือกไหมเบิ่ง
เออ
สีแดง อาจารย์เอาเลือกสีเลย solid แล้วก็แดง เนื้อหมุนใจที่นี่ อาจารย์เลือกสีแดงนะครับ ขนาด brush อาจารย์เคยบอกแล้วใช่ไหมครับว่าขนาด brush ขึ้นอยู่กับความมักง่ายแล้วก็ความละเอียดของเรา ถ้ามักง่ายก็ใช้ขนาด brush ใหญ่ๆ ถ้าชอบความละเอียดก็ใช้ขนาด brush พอเหมาะถูกไหมครับ อาจารย์ขอมักง่ายก่อนแล้วกันอาจารย์ระบายเลย
อ๋อใส่เอฟเฟกต์บ่นี่
มักง่ายมักง่ายเอาง่ายๆ
ง่ายเนาะแอปเปิลแดง
อ๋อบ่เกินสี
ทีนี้ โอเคยังง่ายไหมครับ ถ้าอาจารย์ไม่ระบายที่ก้านก้านเป็นไหม เห็นไหมครับว่ามันดีกว่าใช้ brush เพราะมันจะวิ่งหาพื้นที่ที่เป็นสีให้เราเอง ถูกไหม แต่ถ้าใช้ brush ปุ๊บถ้ามือเลอะไปที่ไหนไปไหมครับ
ไป
ไป แต่ถ้ามาใช้ตัว replace color replace เปลี่ยนสีให้ไหม เปลี่ยนตามที่เราต้อง
เป็นชมพู
การ อ้าวเราลองมาทดสอบอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกันมา
หึ ตัวเลือกสีผิด ตัวเลือกสีที่แรกผิด
โอ้แอปเปิลไฮโซละโอ้เดี๋ยวนี้หนูปลูกแอปเปิลสีชมพูขายตัวนี้
เลือกเลือกไหม
อ๋อ Apple in love นะครับ อย่างว่าแหละคนคนมีความรักเขามองอะไรก็ดูดีหมด อ่ะทีนี้มาเลือกรูปส้มครับ รูปส้ม อาจารย์อยากให้ข้างในส้มเป็นสีแดง ส้มสายพันธุ์ใหม่นะครับอ๋อแข่งกับสายน้ำผึ้งคือสายเลือดนะครับ ส้มสายเลือด ข้างในเป็นสีแดง
ครบแล้วบ่
เลือกหยังบัดนี้ เลือกกันเลย replace ไหม
อ่าสีสี
เลือกสี คลิกปั๊บขึ้น
ง่ายไหม
ปุ๊บ
เห็นไหมครับโอ้ยส้มแดงส้มเหลือง
โอเค โอเคแล้ว
เดี๋ยวมึงต้องดูดก่อน
นะ
ฮะ
ต้องดูดสีก่อน
ดูสีแบบไหน
มึงเอาอันนี้ออกย้ายหน้าต่างนี่ออก บ่แม่น เฮ็ดเบิ่ง เอาเฮ็ดจั่งใด
โอ้บ่มีดอกส้ม
อ่า
เห็นยังไงตามหลักความเป็นจริงนะ
เลือกดูเลยก็
ได้แอปเปิลสีชมพูนี่ก็โหดแล้ว
เลือก
มันออกพี่นำแหน่บ่นี่
เอาอยู่
ได้บอ
บ่นะ
ได้บอครับ
แม่นบ่
บ่บ่ มันกำหนดตั้งค่าหม้องนี้แล้วมันสิเราคลิกหม้องแรกหม้องใดมันก็สิอยู่แต่เนื้อที่
อ๋อ คลิกหม้องแรกแม่นบ่
เออคลิกหม้องแรกหม้องใด
นะครับ เดี๋ยวเราก็เลือกสีครับ
มึงลองใส่หม้องนี้เบิ่ง
สีแดงเนาะ
เอ้า
มึงต้องเลือกสีก่อนยังว่า
สีอะไร
เขาก็จะอยู่
หยุดไปก่อน
ถือ ถือ
เราอาจารย์มักง่ายอาจารย์ขอใช้สีแดงเนาะ
Reset reset open เลือกอันนี้เห็นบ่ อันนี้เห็นบ่
อืม
ลองมาดูดสีหม้องนี้
โอ้
ทำเองได้เนาะ
อืมต้องดูสีก่อนเนาะ
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ต่อไป
แล้วก็ใส่สีบัดนี้
เอ้ยมันเฮ็ดจั่งใดวะ
เขาจะเลือกเฉพาะพื้นที่สีผิวที่เราลง main ก่อนครับ สีที่เราลง main มีสีใช่ไหมเขา
เอ้ย เปลี่ยนสีก่อน เปลี่ยนสีเป็นสีแดง
พอต่อไปเราเลือกที่สีขาว
บ่แม่นวะมันเฮ็ดจั่งใดวะ
พอมาเลือกส้มมันก็จะวิ่งหาส้มพอ color replace จะเปลี่ยนสีให้
เอามาบาดนี้
เฮ็ดจั่งใดแม่หยุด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 